อิตาโดริยูจิพระเอกเทพแล้วนะกับการที่เขานั้นตรงคอนเซปต์เลยกับพระเอกสายโชเนนกับการที่มีสายเลือดนะครับของตำนานราชาคำสาปอย่างเรียวเมนสุคุนะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยก็สำหรับมหาเวทผนึกมารในตอนล่าสุดนะครับสองร้อยห้าสิบเจ็ดน่าจะเป็นหนึ่งตอนเลยที่แทบจะ official เลยด้วยซ้ำนะครับว่าในตอนนี้อิตาโดริยูจินั้นมีฝีมือนะครับในระดับที่มันใกล้เคียงนะครับกับราชาคำสาปอย่างสุคุนะมากๆและเผลอๆนะครับจะสามารถก้าวหน้าหรือว่าแซงไปได้เลยด้วยซ้ำนะครับและปัจจุบันนี้เอาจริงๆนะก็ยังเทียบไม่ได้เลยนะครับว่าระหว่างยูจิกับโกโจนั้นใครโหดกว่ากันแล้วนะครับเพราะพี่แกนั้นสามารถ buff พลังของตัวเองมาได้แบบโคตรจะก้าวกระโดดเลยนะครับและประเด็นที่สำคัญเลยก็คือยูจินั้นนะครับก็ตรงตามคอนเซปต์นะครับพระเอกโชเนนพระเอกโชเนนในหลายๆเรื่องนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับเขานั้นก็จะมีชาติตระกูลที่ดีเป็นลูกของตำนานบ้างนะครับมีสายเลือดนะครับของตำนานอย่างเงี้ยอายกตัวอย่างง่ายๆอย่างวันพีซนะครับลูฟี่ในตอนแรกเราเห็นเนี่ยก็อาจจะเป็นเด็กกระโปรงคนนึงในท้ายที่สุดพี่แกนั้นนะครับก็เป็นลูกของดราก้อนหัวหน้ากองทัพคณะปฏิวัติเป็นหลานของพลเรือโทกราฟนะครับวีรบุรุษกองทัพเรือหรือแม้กระทั่งนะครับอย่างนารูโตะก็ได้นะครับนารูโตะของเราเนี่ยตอนแรกก็เห็นว่าเป็นเด็กกำพร้านะครับมือขวาถือพร้ามือซ้ายถือจอบไม่ใช่ก็คือนารูโตะของเรานั้นเป็นเด็กกำพร้าของหมู่บ้านนะครับแล้วก็มีเก้าหางอยู่ในตัวจึงทำให้คนในหมู่บ้านนั้นเกลียดเกลียดในตัวของนารูโตะแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ได้มีการเฉลยแล้วครับว่านารูโตะนั้นก็เป็นลูกของคนที่ไม่ธรรมดาเป็นคนที่ปกป้องหมู่บ้านนะครับอย่างรุ่นที่สี่นั่นเองนะครับจึงทำให้นะครับความโหดความเทพนะครับของยูจินั้นก็ตรงตามคอนเซปต์เลยนะครับพระเอกโชเนนที่ผมพูดไปเป็นเพราะเขานั้นนะครับมีสายเลือดนะครับจากฝาแฝดของสุคุนะถึงแม้นะครับจะเป็นสายเลือดทางวิญญาณก็ตามทีเถอะนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วด้วยความที่ยูจินั้นมีสายเลือดนะครับจากฝาแฝดของสุคุนะเลยทำให้เขานั้นมีอาคมต่างๆนะครับที่มี base พื้นฐานนะครับแบบเดียวกับสุคุนะเลยด้วยซ้ำและจริงๆแล้วนะครับนอกจากชาติกำเนิดที่แบบโคตรจะโหดเวอร์วังอลังการของยูจิแถมเขานั้นยังถูกสร้างมานะครับโดยเจ้าเคนจาคุอีกนะครับจึงทำให้ในตอนนี้ยูจินั้นนะครับชาติกำเนิดก็เทพนะครับฝีมือความสามารถก็เทพไม่แปลกใจเลยที่ในตอนนี้ความสามารถของเขานั้นจะอยู่ในระดับสูงมากๆก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับว่าเนี่ยก็คือย้อนกลับไปแล้วกันนะสุคุนะตอนแรกเนี่ยเกิดมาเนี่ยพี่แกมีฝาแฝดของตัวเองอยู่ใช่ไหมและด้วยความที่ว่านะครับแม่นั้นอาจจะไม่ได้สนใจในลูกของตนเองนะครับหรือนะครับอาจจะไม่มีเงินในการซื้อกับข้าวกับปลาจึงทำให้เด็กนั้นเนี่ยที่อยู่ในครรภ์นะครับเป็นฝาแฝดเนี่ยก็คือไม่มีอันจะกินเลยจึงทำให้สุคุนะในวัยเด็กตอนนั้นนะครับอยู่ในท้องเลยนะเป็นเบบีเป็นทารกเลยเนี่ยก็เลยนะครับเลือกจะกินฝาแฝดของตนเองไปนะครับซึ่งอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมสุคุนะเกิดมาถึงเก่งถึงเทพเลยนะครับเพราะทางด้านของการ์ตูนมหาเวทผนึกมารค่อนข้างอธิบายชัดเจนแหละครับว่าไอคนที่เป็นฝาแฝดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะถูกแยกพลังออกมานะครับก็คือคนนึงนั้นอาจจะมีพรสวรรค์ทางด้านร่างกายคนนึงนั้นอาจจะมีพรสวรรค์ทางด้านอาคมนะครับและถ้าอยากจะโหดอยากจะเทพเลยก็คือจะต้องมีคนนึงที่ไม่อยู่อะครับต้องตายไปอะไรแบบเนี้ยนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมสุคุนะถึงโหดถึงเทพนะครับก็ด้วยความที่ว่าเหลืออยู่เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นและประเด็นเลยก็คือนะครับฝาแฝดที่ตายไปของสุคุนะนั้นได้เวียนว่ายกลับชาติมาเกิดนะครับตายแล้วตายอีกและก็ได้มาเกิดเป็นพ่อของยูจิแล้วก็เคนจาคุนั้นนะครับได้ไปสิงร่างผู้หญิง แล้วก็ทำการปั๊มปั๊มจนเกิดเป็นยูจิขึ้นมานะครับและยูจินั้นดันมีความสามารถนะครับเช่นเดียวกับพี่น้องคันคำสาปของตนเองนะครับก็มีอาคมเลือดนี่แหละในการต่อสู้ด้วยแต่ละคนคงสงสัยแหละครับว่าทำไมกันนะครับก่อนหน้านี้ยูจิเนี่ยทำไมไม่โชว์ความเทพความเก่งของตนเองเลยล่ะในเมื่อนะครับมีสายเลือดมีความเป็นญาติกันกับสุคุนะ feeling แบบนั้นนะครับถึงแม้จะเป็นญาติกันนะครับทางด้านวิญญาณนะผมจะย้ำอีกทีนะเพราะอย่างที่พูดไปแหละครับว่ามันเป็นวิญญาณที่เวียนกลับมาเวียนกลับมาเกิดนะครับมันไม่ใช่แบบว่าสายเลือดที่ตรงมาแบบคลอดออกมาจากแม่คนนู้นคนนี้ทีมันไม่ใช่อย่างนั้นด้วยสาเหตุที่ทำให้ยูจินั้นนะครับสามารถใช้อาคมของตัวเองได้ดีในตอนนี้เนี่ยและการตื่นขึ้นของพลังนะครับเป็นเพราะว่ายูจินั้นสามารถต่อยและใช้ประกายทมิฬได้แบบรัวๆเพราะการใช้ประกายทมิฬได้แบบรัวๆของยูจินั้นนะครับเหมือนเป็นการเบิกเนตรเบิกพลังของพี่แกนะครับเลยทำให้อาคมที่อยู่ในตัวของพี่แกนั้นเนี่ยที่มีอยู่สองชนิดนะครับได้ตื่นขึ้นมานะครับอย่างแรกเลยก็คืออาคมวิชาควบคุมเลือดนะครับก็คือการใช้อาคมเลือดนี่แหละในการโจมตีใส่ศัตรูนะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับเทวาคารโดยจะเป็นท่านะครับที่คล้ายคลึงกับสุคุนะในการผ่าในการตัดนะครับแต่ก็ได้มีการอธิบายแหละครับว่าพลังนี้นั้นนะครับก็คือมันจะเป็นไปตามจินตนาการของคนนั้นๆเมื่อยูจิเป็นคนยุคใหม่นะครับไอ้ท่าของมันก็เลยจะเหมือนเป็นกรรไกรตัดอะ feeling แบบนั้นนะครับในการตัดอาคารตัดศัตรูอะอย่างนั้นเลยในการโจมตีนะครับซึ่งนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ยูจิในตอนนี้ครบครันมากๆเลยในการต่อสู้กับสุคุนะนะครับมีสองวิชาอาคมสุดแกร่งแล้วก็มีการต่อยที่ติดประกายทมิฬแบบรัวๆนะครับไอเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เหนือกว่าทั้งด้านของสุคุนะหรือแม้กระทั่งนะครับอาจารย์โกโจอย่างแน่นอนนะครับเพราะไม่มีใครในเรื่องนั้นสามารถติดประกายทมิฬนะครับได้อย่างยูจินะครับต่อยทุกหมัดนะครับติดทุกหมัดเลยและยูจินั้นนะครับยังมีความสามารถในการต่อยวิญญาณอีกนะครับก็คือต่อยเข้าไปนะครับทำให้สะเทือนถึงวิญญาณข้างในและสามารถสลับนะครับสลับตัวออกมาได้ด้วยนะครับแต่นะครับภารกิจนี้ก็ไม่สำเร็จเพราะตอนแรกยูจินั้นต้องการสลับนะครับเอาเมงูมิออกมานะครับแต่จิตใจของเมงูมินั้นแตกซ่านไปซะก่อนเลยทำให้นะครับสิ่งสิ่งนี้ไม่สามารถจะทำได้นะครับนี่ก็คือความโหดของยูจิหรือแม้กระทั่งนะครับการใช้สายเวทย้อนกลับของยูจิที่น้อยคนนักจะสามารถทำได้ซึ่งการใช้สายเวทย้อนกลับของยูจินั้นก็อยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าสามารถย้อนกลับได้นะครับแบบโคตรจะเร็วมากๆซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยแหละครับว่ามันเป็นความเทพของยูจิแล้วนะครับและเป็นความเทพนะครับตามสไตล์พระเอกโชเน้นที่ผมพูดไปแหละครับว่าเป็นลูกหลานคนเทพนะพอจะเก่งก็เก่งขึ้นมาในทันทีซึ่งถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะโอเคมันอาจจะดูห้วนๆไปหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับเรื่องอื่นเรื่องอื่นเนี่ยเราพอเรารู้ว่าไอ้นี่นะเป็นลูกเทพนะเป็นหลานของคนเก่งคนนู้นนะเขานั้นก็จะมีการฝึกนะครับระยะเวลานานเลยนะครับในการฝึกแต่นะครับผมว่าพูดตรงๆเลยนะว่ายูจินั้นมันก็เก่งไปแบบปุบปับนั่นแหละไม่แปลกใจที่ก่อนหน้านี้แฟนคลับมหาเวทผนึกมารนั้นจะแซวนะครับว่าพระเอกเก่งกี่โมงคือพระเอกไม่มีวี่แววความเก่งเลยนะครับแต่พอจะเก่งปั๊บแม่งก็เก่งขึ้นมาในทันทีซึ่งเก่งอยู่ในระดับนะครับที่ใกล้เคียงกับสุคุนะและก็มีการเกริ่นแหละครับว่าเผลอๆอาจจะสามารถแซงหน้าในตัวราชาคำสาปอย่างสุคุนะเลยได้ด้วยซ้ำจึงทำให้สิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมเฝ้ารอดูเลยนะครับว่าอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ใช้ในการเผด็จศึกในตัวของสุคุนะก็คงจะหนีไม่พ้นการกางอาณาเขตของยูจินั่นแหละในเมื่อนะครับแม่เปิกพลังมาหมดขนาดนี้อาคมต่างๆนะครับการต่อยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่โคตรโหดโคตรทรงพลังมันคงขาดไม่ได้ถ้ายูจินั้นนะครับจะมีการกางอาณาเขตของตนเอง ซึ่งการกางอาณาเขตของยูจินั้นโอเคเรายังไม่รู้นะครับจะเป็นรูปแบบไหนเป็นเพราะว่าพี่แกนั้นมีทั้งอาคมเลือดนะครับอาคมนะครับที่แบบเป็นการตัดเป็นกรรไกรนะครับแต่เชื่อได้ว่านะครับการกางอาณาเขตของเขานี่แหละครับจะเป็นการแก้ทางในตัวของสุคุนะเมื่อมีสายเลือดเดียวกันแล้วมันคงมีอะไรนะครับที่คลิกกันนะครับ feel แบบว่านะครับความสามารถนี้ของยูจินั้นอาจจะเป็นความสามารถหนึ่งนะครับที่สร้างปัญหาให้กับสุคุนะเพราะอย่างตอนล่าสุดเราจะเห็นว่าสุคุนะเรานั้นนะครับก็หัวอุ่นๆเลยนะครับเรียกว่าอุ่นอาจจะดูน้อยไปเรียกได้ว่าโคตรร้อนเลยนะครับนึกว่าต้มเป็นหม้อมาม่าเลยนะครับหัวร้อนมากๆเลยในการต่อสู้กับยูจิในตอนนี้เพราะเด็กเวรนะครับที่สุคุนะนั้นดูถูกมาโดยตลอดเลยในตอนนี้นะครับได้กลับกลายเป็นตัวเทพตัวตึงที่อาจจะสามารถโค่นล้มในตัวของเขาในฐานะราชาคำสาปได้แล้วและทุกคนเขียนกันบ้างครับความเทพของยูจิเนี่ยมัน make sense หรือเปล่านะครับหรือว่าโอเคมันควรจะเทพได้แล้วนะในตอนนี้ไม่งั้นเนื้อเรื่องก็จบไปนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะผมก็เชื่อเหมือนกันว่าหลายคนนั้นก็ลุ้นแล้วก็เชียร์ในตัวของยูจินะครับให้เก่งให้เทพนะครับเพราะเราก็เห็นมาตั้งแต่แบบกากๆเลยใช่ไหมจะเรียกว่ากากหรือเปล่าอ่ะก็เรียกว่ากากก็ได้นะครับในฐานะผู้ใช้คุณไสยจนในปัจจุบันนี้นะครับกลายเป็นตัวเทพตัวตึงนะครับและก็เป็นความหวังท้ายๆและการของฝั่งพระเอกที่สามารถโค่นล้มในตัวของราชาคำสาปอย่างสุคุนะลงไปให้ได้นะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยเนาะและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ